อยากหา det ได้ไวแบบติดจรวดต้องรู้สมบัติในคลิปนี้ ข้อนี้โจทย์ให้เมทริกซ์ A 2 1 3 5 โจทย์ให้เมทริกซ์ B 4 3 -2 2 โจทย์ถาม det ของ A คูณ B inverse ข้อนี้ถ้าทำวิธีตรงก็ได้ แต่ว่านาน วิธีตรงก็คือน้องไปหาเมทริกซ์ A และน้องก็ไปหา B inverse มา และน้องก็มาคูณกัน แล้วก็หา det ก็ได้ แต่นาน ถ้าน้องอยากทำข้อนี้ได้ไวแบบติดจรวด น้องต้องรู้สมบัติ det ที่ว่าถ้าเมทริกซ์2ก้อนคูณกัน det สามารถแจกได้ น้องก็เลยแจก det เข้าไปทั้งคู่ น้องก็จะได้ det A แล้วก็ไปคูณกับ det B inverse หลังจากนี้น้องก็ต้องจำสมบัติ det ให้ได้อีกว่า ถ้า det B inverse เวลาใช้สมบัติน่ะมันจะตอบ 1 ส่วน det B มันจะตบลงมาเป็นตัวส่วนได้เลย ซึ่งน้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหา B inverse แล้วก็ค่อยมาคูณกับ det A ข้างหน้า แสดงว่าข้อนี้จริง ๆ แล้วหาแค่ det A det B มาคูณกัน จบ det A หายังไงวะพี่ ก็เป็นการแยงลงกับแยงขึ้น เอาแยงลงก่อน 5 กับ 2 น้องได้ 10 แล้วก็แยงขึ้น 3 กับ 1 แต่ว่าต้องกลับเครื่องหมายเป็นลบ 3 แล้วน้องก็เอามาบวกกัน แสดงว่าไอ det A น้องจะได้ 7 มาแล้วนะ ถัดไปน้องหา det B น้องก็แยงลงก่อน 4 กับ 2 น้องได้ 8 และน้องก็แยงขึ้น 2 กับ 3 คือมันเป็นลบ 6 ใช่ไหม แต่ต้องกลับเป็นบวก 6 แล้วก็บวกกัน มันจะได้ 14 อีกก้อนหนึ่งมันคูณกัน 1 ส่วน det B ก็คือคูณกัน 1 ส่วน 14 แล้ว 7 ไปตัด 14 มันจะได้ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 1 ส่วน 2 มันจะตรงกับ choice 2พอดีที่ตอบ 1 ส่วน 2
สำหรับน้องที่ไม่ชอบคณิตไม่เก่งคณิตพี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม.5 เทอม1ราคาพิเศษ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้โปรที่ดีและคุ้มที่สุด พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม.5 เทอม1และ 2 ราคาพิเศษ 3,990 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราผ่านคณิตและทำเกรด4ได้แน่นอน